สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ Pick a Card by AjarnPu กลับมาพบกับทุกท่านนะคะใน EP 17 หัวข้อวันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับโชคค่ะ โชคลาภนั่นเองนะคะ โชคของคุณจะมาจากช่องทางใดบ้างใน EP 17 นี้นะคะ Pick a card เป็น EP พิเศษค่ะ วันนี้จะไม่มีไพ่ให้เลือกนะคะ แต่คำอาจารย์ใช้คำว่า pick ก็คือการเลือก วันนี้เราจะมีตัวเลือกให้คุณ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ก็คือเลข 1 ถึง 9 นะคะ ตามที่ประชาสัมพันธ์ไว้เบื้องต้นว่าให้ติดตาม ฉะนั้นใครที่ชอบเลขใดตั้งแต่เลข 1 ถึง 9 เลือกไว้ในใจได้เลยนะคะค่ะ สีสันของชิปเลขนะคะ ก็คืออาจารย์ก็ใช้ชิปเลขพลังตัวเลขนั่นแหละค่ะมานะคะ เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 ก็คือธาตุทองนะคะธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้ธาตุดิน แล้วก็ธาตุทองธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้ แน่นอนค่ะก็จะมีลูกแก้วคริสตัลมาเพิ่มพลังให้กับทุกท่าน เช่นเคยค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะเลือกไว้ในใจแล้วเนาะว่าเลข 1 ถึง 9 คุณจะเลือกอะไร วิธีการที่โชคลาภจะมาหา ทุกคนนะคะ มันก็จะมาด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งเราไม่ทราบแน่นอนว่าโชคของตัวเองจะมีหรือยัง หรือซื้ออะไรควรจะ ซื้อเลขไหน บางคนนึกไม่ออก บางคนเห็นเลขนั้นเลขนี้อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เป็นการประเมินความเสี่ยงให้เบื้องต้นนะคะ ก็เห็นว่า ใกล้ จะมีการเสี่ยงโชคแล้ว วันนี้ก็พิเศษจริงๆก็จัดตรงนี้ขึ้นมานะคะค่ะ มาลุยกันเลยเนาะ สำหรับ การเลือกหมายเลขคิดว่าทุกท่านคงจะเลือกไว้ในใจแล้วนะคะค่ะ AjarnPu ขอเริ่มตั้งแต่ คนที่เลือกหมายเลข1ก่อนเลยนะคะ คนที่เลือกหมายเลข1นะคะ โชคลาภของคุณจะมาจากทิศใด เรื่องทางใดมาดูค่ะท่านนะคะ <laughs> โชคลาภของคุณจะมาจาก เลขสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนั่นเอง ก็คือเช่น เลขบ้าน เลขรถ เลขไม่ว่าจะรถใหญ่รถเล็กก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เลขอายุนั่นเอง นะคะ เลขอายุของคุณจะ เป็นสิ่งที่ อาจจะนำโชคมาให้คุณได้ อาจารย์เห็นนะ บางคนเขาจะตามเลขรถเขาเลขบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเลขอายุมันก็จะเป็นไปตามปีเนาะ บางคนแบบเข้าอายุพอดีก็อาจจะได้โชคของตัวเองก็ได้ตามอายุนั้นๆนะคะ หรือแม้แต่อายุคนตายไปแล้วก็ยัง มีโชคเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เลือกหมายเลข2โชคของคุณจะมาจากทิศใดคะ มาดูกัน โชคของคุณจะมาจาก ยอดวิว ยูทูบเบอร์ YouTube นะคะ ยอดวิวใน YouTube ของเพลงที่คุณชอบนั่นเอง คุณชอบเพลงใดคะ ตอนนี้ชอบเพลงอะไร แล้วคุณดูเพลงอะไรอยู่หรือฟังเพลงอะไรชอบมากเลย ให้ไปดูที่ยอดวิวของเพลงนั้นนะคะ อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็แล้วแต่ไปเลือกเลยค่ะ ชอบเลขตรงไหนในยอดทั้งหมดนั้น มาลำดับแล้วก็จับตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชคดูเนาะ ไม่แน่นะคะ ไม่เข้าใครออกใครโชคลาภของแต่ละคน ค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่เลือกหมายเลข3ค่ะ โชคของคุณจะมาจากช่องทางก็คือ ธูปใหม่ นั่นเองนะคะ ธูปในห่อใหม่นะ แต่คุณต้องไปซื้อธูปห่อใหม่มาก่อนนะ ภายในธูปนะคะ ในห่อใหม่เนาะ จะมีเหมือนอาจารย์จะเห็นเหมือนธูปเสี่ยงทายไว้ให้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ แต่ต้องย้ำว่าเป็นห่อใหม่ พอได้มานะคะ คุณก็เอาธูปเสี่ยงทายตัวนั้นมาจุดนะคะ เราคงต้องรอสักพักเนาะ แล้วก็เห็นเลขอะไร เงียบๆไว้นะ ไม่ต้องมาโพสต์ <laughs> โชคใครโชคมันเนาะ เดี๋ยวเคลื่อน เดี๋ยวเคลื่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือช่องทางการได้โชคของคุณจะมาจากทางนี้นะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับคนที่เลือก หมายเลข4ค่ะ โชคของคุณจะมาจาก การจับสลากทำเองนั่นเอง เคยใช่ไหม เวลาเราจับฉลาก <laughs> บุคคลคนนั้นคนนี้เล่นกันอะไรตอนเล็กๆอะค่ะ ใครจะนำคนที่1คนที่2อะไรเงี้ยนี่แหละค่ะ ก็เช่นกันก็คือเขียนเลข0ถึง9คุณจะเขียนเซตเดียวหรือ2เซตก็ได้แล้วหย่อนใส่กระป๋อง แล้วคุณก็เหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ แล้วก็เขย่าเซียมซีนิดนึง อันไหนกระเด็นออกก่อนออกหลังจดไว้ให้ดีค่ะ นั่นแหละ มีโอกาสจะได้โชคจากตรงนั้นนะคะค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่เลือกหมายเลข5 หมายเลข5นะคะ โชคของคุณจะมาจากอะไรคะ จะมาจากเลขบัญชี ธนาคารหลักนะคะ 3 ตัวท้ายค่ะ 3 ตัวท้ายเขาบอก คุณจะมีกี่บัญชีก็ตาม แต่ให้เลือกบัญชีหลักที่เงินเข้าเงินออก หรือจะเป็นเงินเก็บของคุณที่คุณคิดว่า ไว้เป็นบัญชีหลักของคุณอะนะคะ เน้น 3 ตัวท้าย เอาเลขบัญชีนั้นไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข 5 ต่อไปค่ะ คนที่เลือกหมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6 นะคะ โชคของคุณจะมาจาก เลขน้ำหนักตัวนั่นเอง มีชั่งไปชั่งมานะคะ ไปชั่งที่เซเว่นก็ได้ค่ะ กี่กิโลกรัมค่ะ จดไว้นะคะจำไว้ แม้แต่จะเป็นจุดก็ตาม เอามาหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นเลขพอดี หมายถึง 60 กรัมพอดี 61 กรัมพอดีก็ ให้เพิ่มหรือลดด้วยนะคะ อย่างเช่นสมมติ 60 เนาะ 60 ก็ให้ซื้อ 59 95 หรือ 6006 นี่ซื้ออยู่แล้วเนาะแล้วก็เพิ่ม 61616 อะไรแบบนี้ค่ะเป็นแบบนั้นแหนไม่ต้องแนะนำก็ได้เนาะเซียนหวยคงซื้อกันเป็นอ่ะต่อไปค่ะ หมายเลข7นะคะใครที่เลือกหมายเลข7โชคของคุณจะมาทางใดคะ โชคของคุณที่เลือกคนที่เลือกหมายเลข7นะคะก็คือมาจากยอดเพื่อน Facebook ของคุณนั่นแหละ บัญชี Facebook ของคุณที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะไปดูหรือยังว่าเพื่อนคุณมีกี่คนนั่นแหละค่ะเลขโชคก็จะมาตามนั้นไปดูได้เลยนะคะใครที่มีหลักร้อยหลักพันก็เสี่ยงโชคตามอัธยาศัยเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลข8ค่ะคนที่เลือก หมายเลข8ไว้ในใจนะคะโชคของคุณจะมาจาก ยูทูบเบอร์นักใบ้หวยช่องต่างๆนั่นแหละคุณติดตามใครอยู่ จะช่องพระอาจารย์ไหนแม่ไหนก็ตามนะคะจดมาเลยค่ะมันอาจจะหลายหางหน่อยแต่คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเพราะ มีโอกาสจากเขาเหล่านั้นนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลข9ค่ะคนที่เลือกหมายเลข9ไว้นะคะโชคของคุณจะมาจากอะไรคะโชคของคุณจะมาจากเบอร์โทรศัพท์ของตัวคุณเอง แต่นะคะแต่จะ ให้ดูที่ตำแหน่ง 4 5 6 เห็นไหมคะในภาพหมายเลขโทรศัพท์ของคนไทยนะคะจะมี10หลักเนาะ ให้เลือกตำแหน่งที่4 5 6นะคะมาเสี่ยงทาย ค่ะมีโอกาสจะมีโชคจากทางนี้ค่ะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลครบแล้วนะคะสำหรับ ทั้ง 9 หมายเลขที่เลือกกันมานะคะอาจารย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกในแต่ละหมายเลขขอย้อนกลับไปนะคะคนที่เลือกหมายเลข9นะคะก็จะมาจากเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ในตำแหน่งที่4 5 6นะคะ และคนที่เลือกหมายเลข8นะคะเลขที่โชคของคุณเลขโชคของคุณจะมาจาก นักยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ใบหวยอาจารย์เห็นเยอะมากนะคะใน YouTube เองต่อมาค่ะหมายเลข7ค่ะโชคของคุณจะมาจากยอดเพื่อนในบัญชี Facebook ของคุณนั่นเองที่ติดตามคุณหรือเป็นเพื่อนคุณนะคะต่อไปค่ะ ยอด ขอโทษค่ะหมายเลข6ค่ะเลขโชคของคุณจะมาจากน้ำหนักตัวของคุณเองนะคะแต่ก็ให้เพิ่มลดด้วยเนาะค่ะต่อไปเลข5ค่ะคนที่เลือกหมายเลข5เลขโชคของคุณจะมาจาก เลขบัญชีธนาคารหลักนะคะเน้น3ตัวท้ายนะคะเน้น3ตัวท้ายต่อไปค่ะหมายเลข4ค่ะใครที่เลือกหมายเลข4ไว้เลขโชคของคุณจะมาจากการจับ สลากหมายถึงทำเอาเองอะนะคะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีดูซิให้มันกระเด็นออกมาค่ะนะคะ ต่อไป หมายเลข3ค่ะเลขโชคของคุณจะมาจาก ธูปหอมห่อใหม่ ต้องไปซื้อธูปหอมนะ แล้วก็ในธูปหอมก็จะมีแท่งเสี่ยงทายเป็นธูปแท่งอะเนาะ เอาธูปแท่งตัวนั้นนะคะไปจุดดูนะค่ะ ต่อไปหมายเลข2ค่ะ เลขโชคของคุณจะมาจาก ยอดวิวใน YouTube เพลงที่คุณชอบ เน้นเป็นเพลงที่คุณชอบนะคะ คุณชอบเพลงอะไร ย้อนกลับไปดูซิ ตอนนี้ยอดมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ให้ไปดูใกล้ๆวันใกล้หวยออกก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคดูค่ะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายนะคะ เลข number 1นะคะ ใครที่เลือกเบอร์ 1 ไว้ เลขโชคของคุณจะมาจากเลขสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนั่นเองก็คือ เลขบ้าน เลขรถ รวมถึงเลขอายุด้วยนะคะ ก็จะนำโชคมาให้คุณค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น กิจกรรม Pick a Card EP 17 ซึ่งเป็น พิเศษนะคะที่ ทำตรงนี้มาให้ค่ะ เช่นเดิมนะคะสำหรับการติดตามในช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะ อาจารย์ฝากให้ทุกท่านกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ อาจารย์จะพยายามลงให้ได้อยู่ต่อเนื่องนะคะค่ะ และก็ขอให้เรามาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับ EP 18 ค่ะ และให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีทุกๆคนเลย ใครเสี่ยงโชคก็ขอให้มีโชค ไม่ว่าจะเสี่ยงโชคทางไหนก็ตามนะคะ ลอตเตอรี่หรือจะเป็น ทิศทางใดก็ขอให้ทุกท่านมีโชค มีชัยไว้มีเงินก็ได้เงินมาก็ทำบุญสร้างกุศลตัวเองด้วยนะคะค่ะสำหรับ EP 17 นี้ Pick a Card by AjarnPu ก็ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ